สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเรียกได้ว่ามีข่าวกันรายวันเลยนะครับสำหรับการคว้าแข้งรายใหม่ของลิเวอร์พูลโดยล่าสุดก็มีข่าวว่าหงส์แดงนั้นจ่อที่จะสมหวังในการคว้าแข้งรายที่ 3 ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โดยเจ้าตัวนั้นอยากจะย้ายมาซบลิเวอร์พูลและมีค่าตัวที่ไม่แรงอย่างที่คิดครับ มิเกล เดลานีนักข่าวสายฟุตบอลชื่อดังของ The Independent สื่อชั้นนำของอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวล่าสุดว่าหงส์แดงนั้นมีลุ้นที่จะสมหวังในการคว้าตัวชีคดูกูเล่กองกลางตัวรับทีมชาติมาลีวัย 23 ปีจากสโมสรคริสตัลพาเลซทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อมาเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากการคว้าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไลครับ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะถูกเชลซีปาดหน้าคว้าตัวมอยเซส ไกเซโดจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและโรเมโอ ลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับทำให้พวกเขาต้องเร่งหาเป้าหมายใหม่มาเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในช่วงซัมเมอร์นี้ในวันที่ 1 กันยายน ซึ่งล่าสุดชีคดูกูเล่นั้นกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งและหงส์แดงเองก็เริ่มติดต่อเจรจาแข้งรายนี้แล้วครับ โดยตามแหล่งข่าวได้ระบุว่าชีคดูกูเร่นั้นต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูลเช่นกันและไม่น่าจะมีปัญหาในการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวถึงแม้ว่ามีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าคริสตัลพาเลซนั้นตั้งค่าตัวของแข้งรายนี้เอาไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์แต่ข้อมูลล่าสุดก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่าหงส์แดงนั้นมีโอกาสจะปิดดีลได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมเหลืออยู่แค่ประมาณ 50-60 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยถ้าหากค่าตัวของชีคดูกูเล่ลดเหลือ 50-60 ล้านปอนด์แล้วคาดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลถ้าหากตั้งใจเจรจาอย่างจริงจังกับทางด้านของคริสตัลพาเลซ หลังจากที่พวกเขาเคยยื่นคว้าตัวมอยเซส ไกเซโดที่สูงถึง 111 ล้านปอนด์ และโรเมโอ ลาเวียที่ 60 ล้านปอนด์มาแล้วครับ โดยนอกจากทางด้านของชีคดูกูเร่นั้นลิเวอร์พูลก็ยังตกเป็นข่าวอย่างหนาหู กับแข้งเป้าหมายอีกหนึ่งรายที่ค้าแข้งอยู่ในลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับโดยล่าสุดไอโฮเฟนดักบรักสื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนั้น ต้องเร่งมืออย่างเต็มที่ในการทำตามเงื่อนไขที่ทางด้านของ PSV ไอโฮเฟนวางไว้ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะคว้าตัวอิบราฮิมซองกาเล่กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์เพื่อไปเสริมทัพเป็นรายที่ 3 ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไลครับ โดยแหล่งข่าวได้ระบุว่า PSV ไอโฮเฟนนั้นได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจะปฏิเสธทุกข้อเสนอของทุกสโมสรถ้าหากยื่นเข้ามาต่ำกว่าราคาค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ที่ 32 ล้านปอนด์หลังรู้ข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจรวมถึงบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี และปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเงินหนาจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับ โดยนอกเหนือจากแหล่งข่าวของสื่อเนเธอร์แลนด์แล้ว ทางด้านของกิกี้หมูแซมปาพี่ชายและเอเจนต์ส่วนตัวของซองกาเร่ก็ได้ออกมายืนยันว่าหงแดงนั้นเป็นหนึ่งใน3ทีมยักษ์ใหญ่ที่กำลังล่าตัวดาวเตะลูกครึ่งฝรั่งเศสไอวอรี่โคสต์รายนี้ โดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหนึ่งสโมสรจากอังกฤษอย่าง Nottingham Forest เคยให้ความสนใจในแข้งวัย 25 ปีรายนี้เช่นกัน แต่ก็ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับ PSV Eindhoven ได้ครับ มาที่ข่าวต่อไปก็มีอีกหนึ่งกูรูจากสื่อของอังกฤษอย่างพอล จอยส์นะครับ ได้ออกมาแสดงทัศนะถึงการคว้าตัวกองกลางตัวรับของลิเวอร์พูลว่าอาจจะไม่ทันในช่วงปิดตลาดนี้ครับ พอล จอยส์นักข่าวชื่อดังของ The Times สื่อชื่อดังของอังกฤษก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น อาจจะไม่สามารถคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ได้ทัน ก่อนที่จะปิดตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่พวกเขาพลาด2แข้งดังไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ หงแดงนั้นโดนเชลซีปาดหน้าซิลตัวมอยเซสไคเซโดและโรเมโอลาเวียไปร่วมทีมแบบติดๆกันในช่วงเวลาไม่ถึง 4 วัน ทำให้พวกเขาต้องเดินหน้าตามหาแข้งรายใหม่ต่อไป ขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะนั้นจะปิดทำการลงในวันที่ 1 กันยายนนี้แล้วนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้ทีมของเจอร์เกนคล็อปเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถดึงผู้เล่นรายใดรายหนึ่งมาได้ ไม่ว่าจะเป็นไคเซโดหรือลาเวีย แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องพลาดทั้งสองรายอย่างน่าเหลือเชื่อครับ และด้วยเหตุผลนี้ทำให้ทางด้านของพอลจอยมองว่าทีมของเจอร์เกนคล็อปนั้นกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เนื่องจากเหลือตัวเลือกไม่มากแล้วในตลาดซื้อขายที่กำลังจะปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายนนี้ครับ โดยล่าสุดได้มีรายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังตกเป็นข่าวกับชีคดูกูเล่ของคริสตัลพาเลซและอิบราฮิมาซองกาเล่จาก PSV แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับอุปสรรคเมื่อทั้งบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างก็มีข่าวว่าให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้อยู่เช่นกันครับ มาที่ข่าวเกี่ยวกับแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลอย่างเบนโดกบ้างนะครับ โดยทางด้านของเบนโดกปีกขวาตีนผีของลิเวอร์พูลได้กล่าวถึงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รออยู่ตรงหน้า ว่าตัวเขานั้นไม่เคยกลัวใคร ต่อให้เจ้าตัวเพิ่งจะอายุ 17 ปี แถมยังมีตัวเล็ก แต่หัวใจของเขาใหญ่พร้อมที่จะใส่เดี่ยวได้ทุกคนครับ เบนโดกมีฟอร์มการเล่นที่เตะตาผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เกนคล็อปตั้งแต่ที่เจ้าตัวเล่นในระดับเยาวชนเมื่อฤดูกาลก่อน โดยเฉพาะในเรื่องของความห้าว เจอร์เกนคล็อปยังให้โอกาสในการร่วมปรีซีซั่นในฤดูกาลนี้ แล้วก็สอบผ่านนำสู่การเดบิวต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเกมที่เสมอกับเชลซี 1-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวถูกเปลี่ยนลงมาแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โดยถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะผ่านมาแล้วหลายวัน แต่เจ้าตัวเบนโดก็ได้เปิดเผยว่าเขามีความหวังว่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามบ่อยขึ้นครับ แค่ได้อยู่ใกล้ทีมชุดใหญ่ผมก็มีความหวังแล้ว ดังนั้นทุกนาทีที่ถูกส่งลงสนาม ถือว่าเป็นโบนัสของผม ผมพยายามที่จะดื่มด่ำกับมัน เบนโดกเปิดปากกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับสโมสรในปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน นับเป็นช่วงเวลาที่ก้าวกระโดด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา และผมเองก็จะไม่หยุดอยู่เท่านี้ เป้าหมายในฤดูกาลใหม่ของผมยังไม่ได้ถูกระบุ แต่อยากจะลงเล่นให้มากกว่าในฤดูกาลก่อน ผมต้องพยายามพัฒนารายละเอียดปลีกย่อยเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดี อยากที่จะเป็นเครื่องจักรทำประตูและเครื่องจักรในการแอสซิสต์ โดยจุดเด่นของเบนโดกนั้นคือเจ้าตัวเป็นแข้งตัวเล็ก แต่มีความห้าวหาญมาก ซึ่งจุดนี้ติดตัวมาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังเล่นให้กับเซลติก FC ครับ ผมเคยลงเล่นให้กับเซลติก 2-3 นัดเท่านั้นก่อนจะมาที่นี่ จริงๆแล้วในการเล่นระดับซีเนียร์ตัวผมเองก็ยังไม่มีประสบการณ์มากนัก ผมยังไม่คุ้นเคยกับมัน แต่ถ้าหากเทียบกับผู้เล่นที่อายุพอๆกันแล้วล่ะก็ ผมคงจะรับมือการเล่นต่อหน้าแฟนบอลจำนวนมากได้ดีกว่าพวกเขา และเช่นเดียวกันกับการลงมาทำในสิ่งที่ผมทำมาตลอดทั้งชีวิต มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลัว เบนโดกแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ โดยโอกาสของเบนโดกในฤดูกาลนี้นั้นน่าจะมีอยู่ไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะในรายการยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม เพราะว่าเจอเกนคล็อปคงจะตัดสินใจเลือกพักโมฮัมเหม็ดซาลาห์จนกว่าที่จะต้องเจอทีมแข็งในรอบน็อกเอาท์ครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวการซื้อตัวของลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยล่าสุดทางด้านของอัลนัสเซอร์สโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากครับ นายทวารทีมชาติบราซิลรายนี้กำลังถูกล่อใจจากความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปค้าแข้งในซาอุที่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ และโรเบโต ฟิมิโนย้ายไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยทางด้านของอัลนัสเซอร์ซึ่งมีอดีตเพื่อนร่วมทีมหงแดงอย่างซาดิโอมาเน่ไปอยู่ด้วย โดยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งรู้สึกผิดหวังกับผลงานของผู้รักษาประตูคนปัจจุบัน หลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับอัลเอติฟักของสตีเวนเจอร์ราร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ โดยตอนนี้พวกเขากำลังหาคนมาแทนที่นาวาฟอัลกิดีซึ่งก็คือมือกาววัย 30 ปีของลิเวอร์พูลอย่างอลิซงเบเกอร์ตามรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับ การสูญเสียผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกของทีมนั้นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เจอร์เกนคล็อปต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียคว้าตัวจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญไปแบบไม่มีใครคาดคิดครับ โดยถ้าหากต้องจากไปลิเวอร์พูลก็จะเหลือเพียงแค่คีวินเคเลเฮอร์เท่านั้นที่เป็นตัวเลือกที่พอจะไว้ใจได้ และก็คงจะต้องประเมินทางเลือกในตลาดซื้อขายอีกครั้งครับ สำหรับอลิซงเบเกอร์นั้นเจ้าตัวลงสนามไปแล้วถึง 232 นัด นับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ในปี 2018 แต่อย่างไรก็ตามก็มีข่าวว่าอลิซงเบเกอร์นั้นยังไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแต่อย่างใดครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ